หนึงหอ๋อนี่สิบเล็กสิบเนี่ยสิบโมงสไอกันเนี่ยนี่เป็งโอเบิงตัวเลกนี่หออันนี้มีเล็กสิบกับสิบโมงเออนี่สามโมงสามโมงโมงเล็กสิบสมโมงสาามโมงวนนี้สิบโมงสิบโมงปลายหันหอดเดียยวขินเขาซวยกับสิบเ็ดมงปลายสิบสองโมงพุนจะเป็นเขาซวย อโอ้เรียบร้อยสุกแล้วเหมือนข้อไข่บ่งเดยเป็นจินหนาตาของแกงอู้สโนมายนเสเสียหอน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 ดอนหอนอนห้นอหอนหลนหอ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 นีอนอนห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 อเหอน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 หอฮหนหอกินหอนหนอหอหอหอน เออสลี่สั่งแต่กาเฟ่เนี่ยปลาดุกกระลืหมโว่บริกินปลาดุกซ้ำจังวะฮ่าฮ่าฮเลี้ยงกันเนาะเลี้ยงอาว่าไปซื้อก่อนไปรีไปซอยเพื่อไปรีไปตัดไปเก็บเข้ามาเออ บาัดีทุกคนวันนี้ข่ากับบะเบิงบ่าวสม้มบ่าวเพิรนกะโอ้เป็นแห่งเป็นซอยพี่น้องพาตรงเลี้ยงเลรย์ไล่เด้หลังเค่อยหลังบวงสุขสบายดีไล่มันมันมันทรากันไปเล้วเนาะซอยกันที่คนเล็กคนน้อยจะมาอยู่นี่จักเดือนหรอบ้าเดือนเท่าเนาะอืม hạt xoay khoẻo bay xạ, vân đà xoay khoẻo hạt tươm hạt đạm tươm xoay gần này mà bèn bầu thả lỡ đấy lấy nọ xoay như mẹ nó đâu nha, năm sáu năm mà mì, bị bèn nhảy bị tháo mì nhảy tháo nhám cái nọ, mà tao muốn thanh quân phớt áo, vừa mới đấy หมดเหตยังได้ดอกมหมดเหิุนึ่งข้าวนึ่งน้ำซุปข้าวกินสดอกแตงกูรแตงกินซาลี่กับกวดอยู่ถึงเฮือนหุ่นอันนาไมท์ถึงเฮือนพุทธาลี่ก็ได้เนี่ยจะมีตักเครื่องเรียบยร้อยแล้ววะมุณผู้ชมไปซักเครื่องซาลี่หุ่นอันนาไมท์กดเฮือนนี่นี่โอ้มันเนี่ยซาลีกาล่ก็กดกได้ ให้ไปนำมาแล้วคุณจะมากดว่ากดเฮือนเกี่ยมแทงยูแตงกินควบผลิตกันแทงกินท่าเอากดข้างใต้พี่ได้ดีเออก้างใ้กับกดลงมาแล้วเขาสุกเร็วเขาลุ่มนี้ปดอยู่ลุ่มพี่พอขึ้นไปถึงมันจะเปื้อนสิเด้าเปื้อนบอาเข้าจะแยกเลี้ยงกันนะอย่ากใคล่างเอาเออแล้อถ้าแล้วดีๆก้อนข้าวพันแล้วขนานดีเท่าฝนตกใส่ยูน็อกเหรอ Cả các cháu có bắt xì mùng ở chú Bọn phân thuyết khăn đáy bắt xì đốc Xì mùng chú nọ, xì mùng, mì phét lọ À, ha đi bò Dên chuẩn nao nè Ui, đáy xuống cửa đáy Bưng mùm thường kìa อยู่ดุบหมดสูงเลยหาไฟหมดเต็มเต็มติ๊กออลีคันสนี้แปลว่าเต็มเน่ยเสียงดังนรอนี่นะสกีกระตัดเพ่มอยู่พุูนไปไกลพูนนะเพิ่มไห้่ะนะมาเฟือง โอมาส่งนี้เป็นการเป็นงานหนเนาะดีได้เขาจามาซอย่งปลาลูกนก็จงลึเฮ็ดยัหนักมานะเนาะก็เลยว่าทํานี้ก็เยกกิบจ้อยเราก็จะโอ้ยหาตื่นตัวแมว mà nó sẽ được cái mặt hình thì lại nó cứ cái con nằm cái mặt hình thì hát cần đeo này đi đi con nó hoàn đeo mật kia cho thể vừa thấy nhá là mật cũng làm sai Hãy sẽ làm cắt lưỡi Nhục thêm <đi> mà ngay cho Xoan sẽ con ngủ <laughs> <laughs> Chỏ vàng phải với... là có nhục sai hắn Ờ, Vẫn ăn lẹ เยอะเอยถ้ามีก็แท้กินข้าวกับเป็เท้าเผ็ดเท้ากูเท้าจัิงไหจนหนาวเลยเจ้าเหนือพมพานั่นนี่หนาวหนาวบ่เหนาวหนาวนี่นอนโคตจนโคตเย็นโคดรหาว่พราะว่าซีหน้าปานันเก่งแกถ้าจะนอนโคตพุ่นเฮ้ยตกใจเลย แล้วมีตกใจจนแมวเลยปต่เลี้ยงแมวไา้เนาะขับน้อยอยุทถึงพุณเราท่างงาอยุทถึงขับน้อยนะเจ้าบริไปห้าลูกนี่เออขับน้อยถ้าย,ยุทถึงพุณเด้ทุกคน ไยลงมา5เพื่อนมีกิจการกิจการส่วนตัวของเพื่อนขับน้อยไม่ได้ไปซร้อยเลยเพือนเนี่ยขับน้อยเหล่าเห็ดท่างยาเอลเล็นเนลียงไกลของเพื่อน สร้างสก,กิทเซเนลนี่กันเพื่อทานก็นรรพอได้แล้วนี่นะหนอต้องเดินง่ายกันเดียวไม่เงี่ยเออใสลโทรศัพย์ยังยง่วงอยู่เนีย่ยเ <c oughs> อ,อ,ออเอคิดออาเรา,เราที่เราบุญยากี่เราปวดสะตอสะทีเส้อเนี่ยอ๋อกระไดเลยเนียนะ่ย เด้๋ยวซ้มหัวหว่ามานี้น,ะน่ะมีเพ่เดเขาจัน์เลยเอรจันเบาสูงเบาส่งเบาเบาเฟืองอโอ้ดี 60, ๋ยวหกสิ <laughs> บพนเนาะว่าเราเศ้าคนอันานไลคนกันแนะนำว่าอันนี้มาตัดพมเเทาจันได้หน่อตัดพวเป็นได้หน่อยระบบสูบยาได้ <laughs> เรา,ราเอืมระบสูบยาคนอยากไปนะอยากไปสอบบงังทำ ทำซะเจ็ดบานต้นใหม่ยังงี้นะเออเดี๋ยวไปนำเพื่นทีเพื่นชิว่าก <ến Vin> ันบอกเพิ่งอีเปจโซ่ซ่องตีเนี้ยอีพิจูเซ่นะข้าเนอะอืมเอ็นตัวซากระได้พาเด้ละหูทุกจุดเ้ยตาแค่นี้ละหูจุดก็บมดโอ้ยคุณฟังเพลงอะไรคุณเนี่ยงวนแท้ไอ้คุณเนี่ย เราคุณนนะเฮ้ยสัตวเปิดเพลงอันนี้ฮาน้องเด้อสัตว์ลงเป็นวอลนัทโรสซับนะไอ้ก็จะคั่วอยู่เฮ้ยเปิดเพลงอันน่ะผู้สาวไปเลาะไปเที่ยวน้าสัตว์โอ้โบเมนเฮ้ยโบเมนเฮ้ยสัตว์ก็เปิดเพลงมาฮะโบเมนน่อยไอ้ใส่ฝากโอ้ยจะคั่วจากยูทูปเพื่อนยงูทูป โซเปมอ่แหละบ๊าดุกประคุณเนี่ยแล้วเปิดเพลง Billie, ลีย ER. ิ้มยังลีตัเลมือเรายิ้มโอ้เรียบร้อยสุกแล้วเหมือนข้อไข่บงเดเปเจราตาขอบแกงอูสนมาเสียนเสียถอนอนถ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 อนอนถอนถนอนถ้นอนทอนถอนอออออนนนอนออ ก็เตะพรอบครัวเหรอสลีก็ตักเสื้อถ้วยข,ขึ้นเขาแสลีสร้างเตกา้าเฟน่ะปุกกระลื้อหมูบริกินปุ๊กซ้ำใช่ปะเป็เลื่องกันเนาะเลื่องอายเกาไปซื้อกันไป,ไปรีไปซอยเพื่อไปรีไปตักไปยกเข้ามาเออ โอ้ตั่เล็บมือป่ะสิเราห้อค้อนผู้เดียวมันจิกลมันจิฟินจีกิน,เ,น,กนเขาเหรอแต่งกับเขากันกินสิบเอ็ดโมงแล้วโอ้ มีปูลดวีรหสับพันเบื้องวงเป็ดบ่อฮะเบื้องวงเปดบ่อสร้างเบื้องบ่อไอ้นู่นนะพันยักกตีอน้วรจกนนั่งีนยถ้าเขาตัดเพิ่มแถวบนหนึ่งก้อนเออโลหะกาันกลิ่นมกันแรขอด้วมันจึงแสบมีแต่เบไปับไม่เท่าแพ์กันไม่เท่ามีเด้อเด้อตัวนึงก็ตันเด้อ Sip mồng neo, ha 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 ha, 10 10 rồi, bay, 11 mồng ban hot xoay đi thưa ôi sáu mồng, ôi mồng ha, bây giờ thước như là mong, <tops> <t HTML> ừ, vậy này, sáu mồng giang mà bưng cho lại, bưng sáu bưng này đây Nhân nguồn, bưng này đây và sạm mồm Hả? Vâng hả Cái <laughs> chào hồ bông dù tì Hả? Chào anh đi Sao bưng bưng Biết cho sao, bỏ mà bưng con, mà biết bưng con Và sao này sáu mồng này nó đi bưng bò. anh đi chặt mông arsenal. như này chặt mông nha. hả? nông hông. oh, nè, 10 lếch nha, 10 mồng. 10 lếch anh nói cùng cái này, đi bưng ô bưng tô lếch ní ô. anh này mới lếch 10 cái 10 mồng. nè, nè sáu mồng sáu mồng bùng lực súng. nè. สิบโมงสิบโมงปลายอืมันหอดเดียร์กินข้าวซอยกับสิบเ็ดโมงปลายสิบสองโมงคุณจีมันขา้าวซอยอืออันกินสิบโมงกับเป็นข้าวเช้าเน,นี่สิบเอ็ดโมงแย่งซื่อๆลยฮันหอดเถอะมันเต็มอ่ะเต็มเต็ม นั่นัะเป็นสันวาลีเออไฟบุพเพอไฟบุพอตีทอดอ๊อกทอดอ,อ๊อฟครึ่งนึงเดียวตั้งเต้นอย่างนี้ไอ้บองไฟบุพเพอเป็นข <laughs> องสติก๊กเหมือนแบบแง่หรือแบบหน่อยติกเอลีรเออน้อยกว่าตัวนั้นอันนั้นข้าวเส้น thích bết còn nhai đấy này ấy con còn Này mình nói qua, anh bết qua. yên đi nữa, đi nó, wow, lắm đi con, cứ yên phơi đi. ô, phải đặt ao nằm ít, ít, tom hết nhang. Tom nhang, chơi cà phê. Ờ, <laughs> là chơi tom kinh cà phê. Chúng đi lau กินไปเท่านั้นนะถ้ากินขา้าวตีหนึงช่วงเราแบกไว้ให้แม่เดิแต่ช่วงไหนแบ่งเก่งผักให้แม่ได้นะแบบไอแม่เจานะ้าเนี่ยจะไปเท่ากินเหมือนกัน,กน <S <S เรื่องมันต่างคนละถ้วยว่าแต่เพื่อนนะคนละถ้วยเลยว่ะเรีอกว่าถ้วยเดียวกันตี๋มองคนเขามันจะมาเรีไปให้กินแต่บ้านเพอนจะค่อยไรเลยแล้วเขากินกันเขาบุกกินตี คนหนึ่งก็พลอยใหญ่เนเขาเธอเลย <c oughs> อรดณก้อนกินพร้อมกันแล้วๆคนถักพอเอาแห่งก่อนกินไปเป็นทองแตกเมืออ่อยไล่เ <c oughs> ต็มบัดก้อน Ừ, em làm sự bận hai này. Ui, ẩn xoan lộn như thế, chân đi, chân đi Vì vào, vì vào, vào mà นะลัมพชุดนั้นเขาบวมมากเหื่อจุดไหนตับพ่ม่อมักพันนิดนึงกันเออเียนตับพ่มกอนตมเหยือหัดดออกนกนเาเ,นเลยเอ,เอาเลยเอาเลยเห็นยังเอาดีคูดบ้านกันเออก็เลียนคูดปะเ, <laughs> เอ้าเห็นยังเราเนี่ยน,นะี่บา้า <laughs> อืม กิดซิงมาแป๊กก็เลาะแล้วนะกิฟมอแล้วน้นมาม่สักิฟไปต่างประเทศกหอตัวนาสกิฟเอกไปเกลือเอยเอาเกลือไปแล้วตัวเอากระเทแล้วตัวแลเว้าไปไว้ก็จะซื้อจะไม่เลย ปวดเท้าสองคนเขาก็ล่มกันอยู่เลยเหรอนั่งนั่งเฝ้ากันซื้อเลยเนี่ยมันนี้ก็ล่มกันเป็นยังไาทั้งวันนอกอ๋อระล่มยักันแถวนันังจุกกันเลยบอสแบาษามือซะกันเลยโอ้สลี่นอนเยอะสมเปลือยมดเลยเนาะเสืยอญาไ่เนาะ ตัวนั่นแล้วแล้วตัวเฟือขาเวแล้วเตือนบนอันะแปะสมภัยนะเดีวแล้วเออเมือาอยางตัวตัวใหญ่พุ่นยอะตัุ่่อเตึมพุานาล้วกะพครอแดดไล่เลยกมืออืนเรตึมทามือกันแล้วแล้วเนาะก็อาจจะซ้ำามือแล้วบ่แล้วบ่แล้วห้ามือห้ามือเออห้ามือกห้ามือ ห้ามือแล้วเราหมือกันแล้วล้วนึ่งแล้วเราเขาสิพากันไปสิพากันไปห้างเน้นบรย่าศไอ้นุ่นกับไอ้ส้งอ่ะสิไปห้าปลาเนาะไปห้าปลาห้าปลาไป็นตุกข์ตัวนี้ก็ตุกข์ปลาหรือเป็นตุกข์ปลาเป็นตุกข์ตุกข์โอ้ปลาเป็นตุกข์เลยนั่งก็ฝึกซ้ำมาแล้วบีนะตุกข์ตุกข์พิจิตตุกข์พิจิตตุกข์ ไอ้ให้อหีนโนนมาแล้วก็ย่างเห็ดแห้งมาห้กินเด้ไปต้มสะพัอยู่ติเมทเท่าหันอยู่อันนี้อยู่จะก็ไปไปห้ตกะเลยเดี๋ยวให้ตกกะพ่อพ่ออยู่พ่อก็เมทเท่านี่คิดกินนะพวสุรากินน่เออแล้วจะไปห้าเด้เริ่ิงห้ากินเลยฮัมปทปาหฮัมปบุยฮัหุยู่ัมปุยยูว่าอ เอามากันไปอ่คิดนี้กระซิล่ะกับเพนน้อทุกคนเนาะจบกันแล้วไ้วันเนี่ย